เผ็ดละบาท
บักแพดแล้วบักแพดแล้ว คลองโคนคลองหอยหลอด
ดอนหอยหลอด
ถ้าจะซื้อกะปิก็กะปิ
สมุทรสงคราม
ดอนหอยหลอดอยู่สมุทรสาครเด้อ
สมุทรสงครามเด้
บอยจะบอกผิดเด้อสงครามก็
ห่วยเว้าไปเฮ็ด เสียเซลเลยพี่น้องเอ้ยเสียเซลเลยนะ เราจะไปดูดอนหอยหลอดแล้วเราก็จะได้ซื้อของกัน
นี่เมิดหอยหลอดกันแล้วก็หอยแห้งนะหอยก็ยัง หอย
หอยเค็ม
หอย
หอยแดดเดียว
หอยแดดเดียวเออหอย
เดี๋ยวจะได้หลายหอยอยู่มื้อนี้
หอยไม่ใช่หอยนางรมหอยยังไง หอยมีขนนะหอยยัง หอยแมง
หอยข้าง
หอยแมงนี่โตขวามือยายขายปะ
ปิดครับเฮ้ยมีไฟอยู่มีไฟอยู่
มีเออ จอดเลย
ร้านแรกร้านสอง
ร้านสองหนนร้านยายปิดผ่าจมูกน่ะที่เขานั่งกินมื้อนั้นนะ เออ
ร้านแรกโอ้ร้านประจำของเจ๊เอ๋ยเพิ่น
จะมากินขนม จากคุณยาย ลงไหนบ่
ได้แป๊บนึงครับ
ลงกินเขาไปซื้อขึ้นรถได้เมือง
มาพี่น้องซิมสด
ยายบ่เฒ่าซ้ำเฮาดอกแต่เราเฒ่าตัว อายุบ่ซ้ำเฮาแต่เราเฒ่าตัว
สวัสดีค่ะ แม่นิ่มนวลนะจ๊ะขนมจาก ขายยังไงคะ
350ค่ะ100ให้7 มัด มัดหนึ่งมี4 ชิ้น
อ๋อเดี๋ยวเขาบอกว่าจะซื้อกินที่นี่เลย
ได้ ลองมาชิมกันจ้า แต่ต้องชิมตรงนู้นตรงนี้มันร้อนชิมไม่ได้
จะกินร้อน
ร้อนนะไม่ต้องเป่าเนอะ
ๆเอ้ยจะเป่ามันทำไมอ่ะก็จะออกร้อนๆใส่ถ่านเข้ามาด้วย
นี่ลองชิม
แห้ง แกะให้ด้วยอ่ะ
แกะไปหมดเลยเหรอ
แกะสักครึ่งนึงก็ได้
แล้วลองชิมกันจ้ะ
ก็กินก็มากินเที่ยวนั้นก็มายืนกินอยู่เนี่ย
ไม่ให้กินให้ชิมมา
เอาอีหนูมาชิม เอายื่นมาให้น้องมาหน่อย
เดี๋ยวเขามาอยู่เจ้าที่สองเด้อขาประจำเจ๊เอ้ยเขากิน
ขนมแรกรัก
บางคนก็ให้หนมคิดถึง
ขนมคิดถึง ขนมแรกรัก ขนมจาก
ขนมจาก
อันนี้แกะเขาแกะสองห่อใช่ไหมแกะสองห่อนะ นะเอาออกมาสองห่อ
เพราะว่าเราเอาไปอบต่อไง ไปบ้านแล้วมันเละ แล้วมันไม่มีใครกิน
ที่ย่างอย่าง
ให้แกะยังไงคะ
แกะอย่างนี้
แกะหรือจะไปขนมอ่ะแกะเอากระดาษไม่ได้ถุงพลาสติกมาวาง
ถ้ามีกรรไกรก็ตัดให้เราก็ได้
ตัดได้ตัดสั้นๆเหรอ
เอาเหอะถ้างั้นก็ไม่ต้องทำอะไรเลยเอา100จบ
ไม่จะแกะให้ได้สักสองห่อ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ขอชิมห่อหนึ่งค่ะ โอ้ได้แล้วโอ้ได้แล้วค่ะ
ร้อนๆหน่อยยาย
เว้ยแม่นจังล่ะวงแหวน คนละคืออุ้ยลูกมันกินไว้แล้วมันห่อลูก ถือไว้ก้อนลูก
เวลาอยากอ่ะ มันเต็มรถ
อ่ะ
เดี๋ยวว่ากันนะ
นี่นี่
เออใช่100เอาไปสองอย่าง
ย่างเอามาห่อเดียว
พี่น้องเอ้ยฮ้อนคัก
ทำฟันมา ได้กี่ไม้ล่ะ
ไอ้นั้นค่าแกะกล่อง
โอเค
เอามาเรียกอะไรเขาเรียกแกะ
ไม่นะไม่ ไม่ทำไม
ไม่
เดี๋ยวนี้มันนี่ขึ้นข้างบนอ่ะ ตั้งของท่านเหรอ
ฮ้อนฮ้อน
เอาไปลง คุณแม่จ๋า นี่น้ำให้ใคร คุณ ว้าวร้อน
เออ
แกะให้ขอยืมหน่อย อ๋อนี่ได้ละ ได้เลยค่ะ เขาทำยูทูบกันด้วยนะ
อือหือ
ยายชื่ออะไรนะ
ค่ะแต่ว่าแม่ร้านแม่
แม่นิ่มนวลใช่ไหม ขนมแรกรัก
อ๋อ แซ่บ หวานมัน แต่มันฮ้อน ขนมจากขนมแรกรัก ขนมคิดถึง เจ้าที่สอง เลี้ยวเข้ามาปุ๊บเจ้าที่สองค่ะ
ขนมคิดถึงร้านแม่ นุ่มนวล
โอ้แซ่บ
เดินทางเดิม
แม่ค้าชอบใส่เสื้อแดง
แม่ค้าชอบใส่สีแดง เป็นคนชอบสีแดงด้วยเปล่า
ไม่ได้ชอบหรอก แต่ว่าไม่ได้ชอบสีแดงนะ แต่คนเขาบอกให้ใส่สีแดงจะจำได้
อ๋อ จริงเหรอ เออ เราอยู่ริมถนนจะได้เห็นชัดใช่ไหมคะ คุณยายจะใส่เสื้อสีแดงย่างขนมใบจากทุกวันเลยนะคะ
ไม่เว้นวันหยุดราชการ
ไม่เว้นวันหยุดราชการ ยิ่งวันหยุดยิ่งต้องทำเยอะ เพราะลูกค้ามาเยอะใช่ไหม
ได้จ้า
แล้วคุณยายก็จะมีอะไรดีอยู่อย่างหนึ่ง เข้ามาตำกันได้นะคะ มาตำกันได้นะคะ นุ่มแต่ไม่